วันนี้เราจะมารีวิวสุคุนะในจูสึบีดดาวกันนะครับ ถ้าเดี๋ยวก็ขออนุญาตเก็บ stack ก่อนเลยนะครับ จะได้เอามารีวิวง่ายๆแบบง่ายๆสั้นๆเลย ถ้าอะไรก็น่าจะเป็นยกเลิกไปทางมันจะจะถ้าโดนมันจะจับจับแล้วกดนะ จับกดอะไรนี่ อันนี้ขออนุญาตไม่พูดขออนุญาตเก็บ stack เลยละกัน แต่ว่าถ้าไม่มีเสียงเกมเลยอะไรก็ ตอนนี้ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าผมพยายามอัดเสียงเกมเข้าไปแล้ว แต่ว่า มันชอบเสียงแตกและแหลกมาก ผมก็เลยไม่ชอบก็เลยต้องอัดมาแบบนี้มาก่อน นะครับ แล้วก็ combo ให้ดูโอ้ติด ติดติดนะอันนี้ ลองเล่นกันได้นะครับ นี่ไอไอ ไอเห็นตัวผู้หญิงเอ้ย Black Flash โอกาสน้อยนะถ้าจะได้ Black Flash แล้วจะ stack กันต่อ ถ้าใครที่เคยเล่นจูสุบีดดาวนะครับ อย่าแนะนำอย่าคนที่ได้ไปแฟลชแล้วอย่าไปกดลูกไฟนะ เดี๋ยวมันจะ reset เราต้องไปเก็บใหม่ นี่สวยเอฟเฟกต์สวยมาก เนี่ยลองเล่นแนะนำลองเล่นนะครับจูสุบีดดาว เดี๋ยวถ้าจะอืม รู้ยังไงต่อดี ใครที่อยากจะเล่นกับ ผมหรือหรือเพื่อนก็ได้นะ ก็จะเป็น เอฟ ซี ติดตามช่องผมเลยก็ได้ สุคุนะ combo ไม่ยากนะ ถ้า combo เป็นๆแล้ว และเน็ตดีโทรศัพท์ก็ดี อันนี้ผมใช้เน็ตกากอยู่เนี่ยมัน ก็ได้ได้มาแบบนี้ก่อน ถ้าเห็นภาพแหลกๆผมขออภัยด้วยนะครับ มันไม่ท่าแรกใช้ไม่ไม่ใช้ไม่โดนสักที ปุ๊บไม่โดน โอ้พลาด skill เหลือเกิน จะ เก็บ stack อีก ไม่เยอะ เดี๋ยวก็ได้ละ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูไปแฟนอีกรอบหนึ่ง สวยนะครับ สวย ใครที่โทรศัพท์ไม่ดีเน็ตการแนะนำอย่าเล่นนะ มัน skill โคตรสวยเลยตอนแปลง ulti เนี่ย ใครที่โทรศัพท์ดีๆ หรือเน็ตดีเนี่ยแนะนำมาลองเล่นได้นะครับ อุ้ย <laughs> รู้สึกผมรู้สึกอันนี้มันมีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะ ก็เป็นยูตะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมามารีวิวให้ดูนะครับ มานี่ ulti นะครับได้ นี่เชิญเพื่อน ที่จริงเพื่อนมันต้องอยู่ข้างๆ แต่ว่าเหมือน มัน bug ก็ไปติดอยู่ไปอยู่สไกลเลย เนี่ยท่าแรกขาโลก มันต้องเป็นร่าง Black Flash ด้วยนะ ถึงจะถึงจะได้แบบนี้มา เดี๋ยวผมจะดูท่าสองท่าสองก็สวย ไม่เงี้ยวงกว้างด้วยนะไปตีกว้างใครที่อยู่แล้วนี่จะโดน damage นะ เตาถ่านไอเตาเผาไม่ใช่เตาถ่าน นี่ skill นี่ก็สวยโดนกว้าง damage แรงใช้ได้อยู่ งั้นนี่มาถึงกลางอาณาเขตกันผมเดี๋ยวผมจะให้ดูกลางอาณาเขต ปึ๊บ นี่สวยนะกลางอาณาเขตมัน ตอนเรากลางอาณาเขตจะมีเสียงพูดด้วยแต่ว่า นั่นแหละตามที่ผมพูดไว้ต้นคลิปมันจะ เสียงมันจะแตกก็เลยไม่เอามา เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวนี่ผมจะ combo ให้ดู ถ้าเป็นร่าง ulti เนี่ยกดกดปึ๊บ ดูนะหลบยากเลยท่าเนี้ยนี่นะบวกท่านี้ หลบไปถ้ายิงโดนสิ่งของก็ยังไงก็ต้องโดนอยู่ดี นอกจากจะออกจากระยะไกลให้มากกว่านี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ